คดีน้องชมพู่โป๊แตกกลางรายการ ย้อนคลิปลุงพลโป๊แตกกลางรายการอ้างพูดความจริง ไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน หนุ่มกรรชัยเคยออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้ว ว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงก็ต้องพูดให้ชัด และเคยถามลุง ลุงบอกว่าคนเราพูดความจริง ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกครั้ง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร อนุมัติออกหมายจับลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ฐานความผิด 3 ข้อหา พรากผู้เยาว์ ทอดทิ้ง เด็กให้เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจได้ฟัน 3 ข้อหาหนักได้แก่ 1 พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป หากย้อนกลับไป หนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงแล้วว่า จะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุง ลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกครั้ง ซึ่งตนนั้นก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตนยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใด ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้ง ก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาย้อนคลิปเหตุการณ์เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ขณะที่เคยสัมภาษณ์กับลุงพล ถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม หนุ่มกรรชัยถามว่าลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่ง พูดออกสื่ออีกอย่างหนึ่ง ทำไมพูดไม่เหมือนกัน ลุงพลตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งน่ะ แต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ย ลุงพลก็ตอบว่ามันจะพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครเจาะจงว่า วันนี้กูพูดอะไรบ้าง วันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไป แล้วฉันต้องพูดคำเดิม แต่สำหรับผมน่ะไม่พูดคำเดิม หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าทำไมอ่ะ ลุงพลก็ตอบว่าถามตรงตอบตรงครับ หนุ่มกรรชัยก็พูดมาว่าพูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก็บรรลัยนะ คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชหรือฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล มั่นใจว่าตำรวจและพนักงานสอบสวนยังทำคดีนี้อยู่ เพียงแต่เก็บเป็นความลับกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน มั่นใจว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายหมดแล้ว เพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ที่จะออกหมายจับได้ คดีนี้ที่ล่าช้าตั้งแต่เริ่มแรก รู้สึกเสียดายเพราะ รู้ผลการชันสูตรพลิกศพช้าไป ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน ศพมีรอยเหมือนถูกไม้โดนตีที่แผ่นหลัง จะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้น เชื่อว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอน ตำรวจสอบปากคำ ทั้งหมดต้องมีคนรู้เห็น กับคดีน้องชมพู่ คดีนี้ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคน ทำคนเดียวไม่ได้ พันตำรวจเอกสุรโชคยังกล่าวอีกว่า ทั้งนี้สำหรับคดีน้องชมพู่ ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านกกอกหลายคนเข้าไปให้ปากคำหลายครั้ง เช่น นายวัชรินทร์ หรือพ่อแบม 12 ครั้ง นายแอม พิษณุพร 10 ครั้ง นางนรินทร์หรือป้าถอน 2 ครั้ง รวมถึงนายม็อก พยานของลุงพลมากกว่า 2 ครั้ง ด้านพันตำรวจเอกวิรุธ สิริสวัสดิบุตร อดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการปฏิรูปตำรวจ กล่าวผ่านสื่อว่าตนมองว่าคดีของน้องชมพู่นั้น ผ่านมาหลายเดือนที่ตำรวจชุดทำงานอย่างเงียบเพราะคดีเดินต่อไปไม่ได้ จะจับใครก็ไม่ได้เพราะหาหลักฐานแจ้งจับใครไม่ได้ จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคน ซึ่งการตรวจ DNA ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติม เพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้ว และคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่ม แล้วคิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอนคดีเพราะมาถึงทางตันแล้ว คดีน้องชมพู่ มือปราบหูดำยืนยันคนร้ายคือลุงพล 100% ชี้คดีนี้ 1 ปีไม่นานเกินไป มือปราบหูดำอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมั่นใจคดีนี้ไม่มีจับแพะยืนยันคนร้ายคือลุงพล ชี้คดีนี้ใช้เวลา 1 ปีไม่นานเลย แต่อาจจะเป็นเพราะประชาชนสนใจถึงดูเหมือนยาวนานมาก จากที่ก่อนหน้านี้ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหารได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งคดีนี้นายชัยพลถูกตั้ง3ข้อหาหนักซึ่งทาง พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมั่นใจอย่างมากว่า หลักฐานเพียงพอเอาผิดได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือที่รู้จักกัน ในชื่อมือปราบหูดำได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนเห็นด้วยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่แถลงข่าวไปว่า คดีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อเนื่องจาก จะต้องมีการหาหลักฐานในการแจ้งข้อหาพรากชีวิตผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเพราะในคดีนี้ ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นผู้ปลิดชีพน้องชมพู่แต่มีพยานบ่งชี้ ใน3ข้อหาที่ออกหมายจับเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อ นอกจากนี้ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังบอกอีกด้วยว่าสิ่งที่ต้องสืบหากันต่อไปคือ 1. หาพยานหลักฐาน 2. หาตัวผู้ร่วมกระทำความผิด 3. พยาน ส่วนที่หลายคนจับตาว่าจะมีการจับแพะหรือไม่ส่วนตัวมองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีทางยัดข้อหากับใครอย่างแน่นอนใครจะไปกล้าเสี่ยงเพราะถ้าทำไปน่ะคนทำก็ต้องติดคุก ยกตัวอย่าง เส้นผมเส้นขน3เส้นที่ตำรวจพบว่าไปตรงกับลุงพลหรือคนใกล้ชิดลุงพลนั้น มัน เป็นหลักฐานที่เจอมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าอยู่ๆดีๆน่ะจะไปจับ ยัดข้อหาให้คนไปทั่วโดยพลการคดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยเคยแจงปมเส้นผมน้องชมพู่เผยตำรวจมีหลักฐานไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพลตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพลนอกจากพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา3ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องเส้นผมในรถของลุงพลว่าเจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่า ตำรวจมีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา 36 เส้น 1 หรือ 2 ในนั้นไปอยู่ในรถของลุงพลคือ 1 ในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีก 3 เส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธี ไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่ของน้องชมพู่ และเจอว่า เป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่าฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานหนัก ทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อีกมุมหนึ่งถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ปีกว่าแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ 3-4 เดือนคงจับไปแล้วแต่เรื่องนี้น่ะสังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาดอายตำรวจคงไม่ยอมผมเชื่อแบบนั้นตำรวจไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนั้นในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมาน่ะไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไรมันแค่ 20% อีก 80% น่ะที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนแล้วเราไปดูกันในชั้นศาลเขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไรไม่ใช่อย่างที่เรารู้ทนายรู้หรือใครรู้เขาบอกว่ามีอะไรมากกว่านั้น อีกเยอะสิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้